มาแล้วครับทยอยลงมาแล้วรถทั้งหมด20คัน
ครับผม
เดี๋ยวดูครับ เหมือนรถซ่อมมาได้นะนวชาใช่ไหม
อวชาสุขสมพักครับ
เมื่อเช้ารถมีปัญหา มาแล้วครับนี่ครับช่างไก่ ลงมาแล้วทยอยลงมาแล้วนะครับทยอยลงมาแล้ว นะ สาวๆจาก333นะสำโตนพาลงมานะ อีก2นาทีปากทางพิดปิดครับ2นาทีปากทางพิดปิด6รอบนะครับรุ่นนี้6รอบนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้าพวกคาโชว์แล้วนะครับ
ครับผม
คาโชว์แล้ว ต้นบอกประสบโชครุ่นไหนนู่นนอนอยู่บ้านในประสบโชคอ่ะต้น
<laughs>
แก๊งคุณนอนอยู่บ้าน แล้วต้นรัตนัน ต้นหัวทองเขาเรียกต้นหัวทองต้นนี้ห้ามทำหัวอื่นเลยนะเว้ย ต้นทำหัวอื่นนี่คนเรียกไม่ถูกเลยนะพี่ต้นต้องเป็นพี่ต้นหัวทอง
เป็น character
เอคอนนะพี่เอคอนนะ พี่เอคอนคอนสตรัคเตอร์ฮะบอกไฟแดงดับแซงเลยแซงหรือแสงพี่ แสงเลยครับแซงเลยมากกว่า คนพากย์เสียงหล่อไม่ได้หล่อครับหมดเสียง เก็บหน่อยพรุ่งนี้มีอีก1วันฮะวันนี้ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนักแข่งทุกคันเลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่อยู่ในการแข่งขันนะครับพี่นะยังไม่ใช่พาเหรดนะ 6 รอบสุดท้ายนะครับ6 รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไอ้นั่นแล้วนะครับ ตรงนี้มีบอยบีดีสโตจอตรงนี้นะครับในจอนะครับที่เห็นนะครับแก๊งบีดีสโต นะครับเนี่ยแล้วก็พี่ไก่ ผู้จัดนะครับพี่ไก่กอเอ๋ยกอไก่สวัสดีครับพี่ไก่ พี่ไก่มาแล้วนะครับ โปรโมเตอร์ป้าย5 นาที ป้าย5 นาที
กิจสตาร์ลำดับที่172ครับ ชวลิตนาคทรัพย์ครับผม
ครับ
น้องสายโม
สู้ๆ พี่น้องสู้ๆนะใจเย็นๆนะ มาครับ
กิจสตาร์ลำดับที่2ครับ89ขันติทิมณีครับจาก TRW
ครับ
นี่ช่างไก่ครับ
สู้ๆครับพี่ไก่ นะ
172ครับกฤษดาสุวัฒนกรครับผมพี่ทรงครับ
ส่งครับมากับบีโอแดง เขาจะมี2คัน
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้เป็นบีโอแดงและนี่หมู่คณะครับ
หมู่บ้านครับ151ครับพานุวัฒน์วชิระเขื่อนขันครับแอร์บัส
ไอ้เรื่องแอร์บัสควรทำเรื่องดีๆนะอะไรที่เขาสอนไม่ดีก็ไม่อยากไปทำตามไอ้คนข้างอะนะ สู้ๆนะแอร์บัส
33ครับบรรพตศรีไวยครับพี่บอย
พี่บอยนะ สู้อีก1เลสโอเคไปครับเป็นกำลังใจให้ UTTARADIT ครับพี่บอย ต่อไปครับ
50ครับเป็นทางด้านของวิสุธรรมดวงแก้วครับโป่งอลิมครับ
โป่งอลิมดักแฮนไทยแลนด์ครับจาก ศรีราชา
ครับผม
แล้วก็ทีมงานของเขาครับ ต่อไปครับ41
41ครับธนวรรณสภาสิริครับโอ้นักแข่งสาวนะครับผม
นี่
นี่
ผมเอ๊ะคุณธนวันเดี๋ยวต้องติดตามหน่อยละ นะนักแข่งสาวของเรานะครับชื่อนี้นะครับธนวันสภาสิริ
63ครับนวชาสุขสมพักครับ
แล้วก็ฮักยืนข้างๆส่งอยู่ครับช่างคมอมทุกยืนส่งกับเจ้าแบงค์นวชาสุขสมพัฒน์ครับจาก WTECH BTS เทคโนโลยีครับ เด็กจากอยุธยาครับฝูงบินิกาดำครับ
666ครับกนกชาติเกิดโมเลครับเจ้าแคมป์ครับผม
แคมป์ไปสู้กนกชาติเกิดโมรีครับแคมป์ลุย
เขาบอกแคมป์ร้านประจำสู้ๆนะ
เหรอเขามีการประจำ3 นาทีครับออกหมดเลยนะครับเหลือไว้1ท่านเท่านั้นครับออกหมดเลย
79ครับพินเนสครับนันทชัยทวินมาศครับผม ชาร์กเรซซิ่งทีมครับ
ตอนนี้ต้องออกรีบออกเลยนะครับเรายังไม่เป็นพาเลทนะครับอันนี้รีบออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแข่งต่อนะครับออกเลยนะครับ
รุ่นสุดท้ายของวันนี้แล้วครับผม
ครับ
492ครับปิงปองวรชาติวัฒนะครับ
ปิงปองฉลามงับงับนั่นเองครับเจ้าปิงปองสู้ๆปิงปอง เนตออโต้ช็อปครับ ชาร์กเรซิ่งทีม
331ครับโอ้ยปรมาบุญญาภูวกิจครับผม
เจเปลี่ยนรถเหรอเอาตองสามมาวิ่งนะเอ้ยแต่อ๋อเจเขาใช้คันนี้เขาบอกเขา
ใครท้ากันนี้คออยู่แล้ว
ใช่เขาใช้คันนี้
27ครับอนุวัฒน์แซ่ฟูนัตตี้ครับ
นี่ นะเจ้าบาสนะลูกชายหัวแก้วนกแหวนนะพ่อเป็นนักแข่งลูกบอกไปต่อยมวยดีกว่าส่งเจ้าบาสไปต่อยมวยซะงั้น บาสบอกผมชอบมวยอะพี่
308ครับณัฐวุฒิยอดหงส์ครับ
สู้ๆณัฐวุฒิ นะนี่ก็แก๊งเน็กซ์ก้า
อูลุงหนวดนะ
ช่างโต
อ๋อช่างโตครับผม364ครับหัวหน้าเผ่าครับเขาว่ามาสรศักดิ์สุริยะครับผม
ใครฮะ แอปสู้ๆนะแอปนะความหวังตลาดไทยครับแอปช็อป
คำคมเต็มรถนะครับคนนี้
อ่านไม่ไหว พร้อมครับ
149ครับผมอนุวัฒน์สุดธงช่างรักเซอร์วิสครับ
สู้ๆครับช่างรัก start engine ครับ start engine
311ครับ ไกรสอนพุ่มพรครับ นี่จากโอเคคาใช่ไหมพี่โอเคคานะครับผม24ครับมีนาพิโยซังพี่ป๊อป bye bye ให้พิโยด้วยครับผมนี่กัมเบเลพิโยซัง
พี่โน fighting
46ครับเป็นทางด้านของกัญญพัฒน์แป้นเหมือนครับ
คุณ นี่ครับตุ๊กครับตุ๊กก็แค่ผู้หญิงทำเบรก Formation Lap ครับ
ครับผม
รถทั้งหมด 19 ส่งชื่อมา 20 น่าจะไม่เสร็จ 1 คัน อาจจะเสีย พรุ่งนี้เรายังมีอีก 1 วันนะครับวันสุดท้ายนะครับ ปิดฤดูกาลนะครับที่นี่เลยนะครับเราพบกันใหม่ในปีหน้านะครับ
ครับผม
2026 20 ปีแล้วครับกับ Racing Car Thailand นะครับ
เอ้าใครครับนะ
มาอีกแล้ว Airbus
แอร์บัสเอาอีกแล้ว
พ่นควันอีกแล้ว น้ำมันมันเยอะเหลือเกิน ถมมาเยอะ เน้นเหนียว
เป็นสูตรของทางร้านนะ คุณณัชนนท์ใจยบุตรบอกแอร์บัสสู้ๆ
ครับ คนดูนะครับหลบเข้าหลังกำแพงนะครับ คนดูทุกจุดนะครับฝากดูด้วยมอนิเตอร์ด้วยนะครับเข้าหลังกำแพงนะครับแข่งนะครับอย่ามายืนข้างกาดเรียวเด็ดขาดนะครับ ในสนามช่วยกันสอดส่องด้วยนะครับพี่ๆอปพลช่วยดูด้วยนะครับนกหวีดเป่าดังๆเลยครับใครที่ฝ่าฝืนนะครับ ซื้อพิดับไฟแล้วครับรอบนี้เดี๋ยวปล่อยครับ
แดงดำครับเปิดเกมการแข่งขันครับชวลิตนาคทรัพย์ครับโอเพนมาแล้วขันติทิมณีตามด้วยกฤษดาสุวัฒนกรครับผม จากนิพนธ์การาครับทรงมอเตอร์สปอร์ตครับ นวชาสุขสมภาคค่อยๆย่องมาครับและแซงทางด้านของหมายเลข41ธนวันสภาสิริมาครับผม
สตาร์ทเคลียร์ครับสตาร์ทเคลียร์
โอเคครับเจปรมะมาแล้ว
สตาร์ทเคลียร์ครับ
72ครับผม
โอ้โห
ชวลิตนาคทรัพย์
น้อง
ขับมาทรงดีครับอย่างนี้
น้อง นะเด่นชัยนาขึ้นมาเลยครับนี่น้องครับน้องครับ
นักแข่งหน้าหล่อฮะ
จะเป็นดาราละ น้องขึ้นมาอันดับหนึ่งครับแล้วตามด้วยขันติทิพย์มณี โอ้ยแอร์บัสแอร์บัสแอร์บัส
แอร์บัสครับ จี้พี่แบงค์นะ
มาตรงนี้ครับนี่นวชาครับเจ้าแบงค์ที่ตาม มานี่ครับปิงปองครับโอ้
โอ้ปิงปองกับจานเนสเลย
นี่แก๊งชาร์กเจ้าฉลาม
มาครับตรงนี้นันทชัยทวินมาครับอยู่ในอันดับที่ประมาณอันดับที่10ครับปิงปองอันดับที่11และปรมะ12ครับผม
ครับ
สามคันจากทีมเดียวกันครับ
ครับ ซุ้มเดียวกัน นี่ครับเจ้าแคมป์
เจ้าแคมป์กนกชาติเกิดโมลีครับยังอยู่ครับผม
41อุ้ยขับดีนะธนวันนะครับที่เป็นนักแข่งสาวนะบีโอนะ บีโอแดงบีโอแดง472แน่นอนครับกฤษดาครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้ครับโป่งครับ
วิสุธรรมดวงแก้วครับผม
อันลิม
ตามด้วยบรรพตศรีไวยแล้วก็ นวชาสุขสมพักครับ
ครับ ช่างเบิร์ดชลบุรีฮะ บีมากับเจ้าโป่งครับตรงนี้ครับเด็กอุตรดิตถ์กับศรีราชาเจอกันหน่อย
นี่ครับผู้นำยังอยู่ครับผมเวลาของผู้นำตอนนี้ 1.06 วินาทีครับ ชาวลิตนาคทรัพย์ครับ
เจ้าโป่งครับมาแล้วครับ ตอนนี้ครับหมายเลข50ครับโป่งครับวิสุทธรรมดวงแก้ว โดนกดดันมากับนี่ครับ
บรรพตศรีไวย
บรรพตศรีไวครับบอยครับมีดีสโตครับ สีเขียวครับมาแล้วครับเด็ก UTTARADIT ครับ BD Store ครับ ไล่กดดันมาเรื่อยๆครับ
เอาแอร์บัสตบไฟฮะ
ไม่มีอะไรทำมั้งว่างนิ้วล็อก โอ้โหเข้า chicane ได้ดีครับคู่นี้เข้า chicane ได้ดี
เนียนทั้งคู่ครับผม
ครับ
เวลาของทั้งคู่ตอนนี้อยู่ที่ 1.08 นะครับผม
ผู้นำครับ
มากับผู้นำครับโดนจี้ตามติดเลยผมอันดับ 1 อันดับ 2 ตรงนี้ชวลิตนาคทรัพย์ขันติทิพย์มณีกฤษดาครับอิสงครับผมดูครับจะออกหน้าไหนครับ3คัน3ลำนี้2คันหน้านี่เครื่อง K ข้างหลังนี่เครื่อง L ครับ
ครับ โอ้โห ช่างไก่มาแล้ว GRW
ครับผม โอ้โหชวลิตนาคทรัพย์ครับเหนียวแน่นมาครับแต่จังหวะนี้ช่างไก่ครับหน้าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยังไม่ถึงครับ เขาข้างหน้ามันเป็นชิดเคนครับผม
ช่างไก่นี่ เตือนแล้วนะเตือนแล้ว
เตือนแล้ว
เตือนแล้วเตือนน้องแล้วนะเริ่มมาถึงประตูแล้วนะครับ แล้วก็พา ริโอแดงมากับกฤษดาด้วยนะเมซงนะ
ครับผม
เมซงมาไวมาก เหมือนรถแอปมีปัญหานะอยู่ข้างหน้าเป็นรถช้าเป็นรถเจ้าแอป แอปบอกว่าเพิ่งเซ็ตมานะครับอ้าวแบงค์นวชามีปัญหาไหมครับ แบงค์นวชาน่าจะเข้าพิษครับ
มาครับผมและอันดับที่1ตรงนี้ชวลิตนาคทรัพย์กดมาครับเหมือนยืดระยะห่างออกจากช่างไก่มาได้ครับผมขันติทิพย์มณีครับต้องไล่คืนนะครับผม2รอบสุดท้ายแล้ว
เข้าสู่ทางตรงตรงนี้ครับ500 เมตรแล้วมันมีรถช้า มีรถช้าแซงรถช้าได้ไหมแซงรถช้าได้ไหม
แซงมาแล้วครับและโอ้โหดูครับช่างไก่ครับกดดันหนักมากครับ
โอ้โหดู โอ้โห
ชิคเคนมา
โอ้โหคันหลังมาเร็วมาก
สุดยอดครับผมข้างหน้านี่ yellow zone ครับ
สุดยอดนี่ต้องมุมกล้องนะผมมองว่ามุมกล้องสุดยอดมากนะบินทันนะ
จริงครับพี่ ดูฮะเนียนสุดๆโอ้โห
โอ้โหดูครับเอาแล้วสิ side by side จะถึงแน่นอนอ่ะ ต้องทางตรงเนี่ยต้อง sprint ออกไปต้องมาดูว่าช่างไก่จะกดดันได้ขนาดไหนนะ นี่ครับ
เอาครับแล้วตอนนี้เป็น green zone ช่างไก่แปะมาทีนึงครับผม
เดี๋ยวเนี่ยช่างไก่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้จะทิ่มกันเลยเบรก
โอ้โห
นะครับ
เบรกครับผมแล้วเสียความเร็วไปเลยครับ
ใช่ speed ตกครับ
speed ตกมาครับรับไป final lap แล้วผมชวลิตนาคทรัพย์ครับ เอาครับผมชวลิตนาคทรัพย์ครับวันนี้จะได้1 overall หรือไม่ครับ
น่าเสียดายช่างไก่ครับ แต่เขาแชร์ไปครับไม่อยากปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะกับเพื่อน
นี่ โอ้โห
และแล้วช่างไก่ก็ไปจะเข็นเขาเอานะครับแหมจะใจร้อนครับช่างไก่
โอ้โห ครับผม โอ้แจ้งข้างหน้าธงฟ้าครับผม
โอ้โห อย่างนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับมี
แบ็คแม็กเกอร์สองลำครับผม
308 นะเยอะเลยก็มีณัฐวุฒิยอดธงมีมินาพิโยนะแล้วมีใครอีกข้างหลังนั่นแหละ เราจะช่วยสกรีนให้กับ
น้อง
น้องๆได้นะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาเอาแต่ว่าพ้นตรงนี้มา green zone ครับผม
ออกมาแล้ว ทำให้ชวลิตสบายแล้วทีนี้ไร้แรงกดดัน แบบนี้เพราะข้างหลังกว่าจะผ่านมาอีก2คันนะผ่านยาก
เอาครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมสำหรับชาวลิตนาคทรัพย์ครับผมเด่นชัยนาททำได้แล้วครับผม
อ้าวทำไมช่างไก่แซงขึ้นมาครับโอ้โหไปแซงตอนไหน
โอ้โห
ไปแซงเอาบรีโอคืนมาเฉย แล้วก็โป่งอลิม อุตรดิตถ์ครับบอยแล้วก็นี่ครับแอร์บัสใกล้ฉันฟรีไร โอ้โหน้องสะใจน้องสะใจ แชมป์1 overall ครับครั้งแรกของเขาครับโอ้โห1อมันหล่อจริงครับกับ C65 ครับ ชาวลิตนาคทรัพย์ครับ1 overall ยินดีด้วยครับ bye bye นะแหมเนี่ยนะครับและรุ่นส่งท้ายของเราวันนี้ครับ bye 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 นี่คือรุ่นส่งท้ายเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเป็นพวก hot lap นะครับผู้โชคดีได้นั่งรถแข่งนะครับแล้วเราก็มาถ่ายรูปใน track กันนะจ๊ะ นี่ครับชวลิตนาคทรัพย์นะครับอันดับ1 overall ครับยินดีด้วยครับ best time 1:06 ครับ เดี๋ยวเรา จะเป็น car show hot lap นะครับก็จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์มันๆนะครับแล้วก็ไปฟังผลสัมภาษณ์กับฟาอีทแล้วส่วนรถที่จะนำ มา hot lap ครับไปรอได้เลยนะครับรถที่จะนำ hot lap นะครับที่หาผู้โชคดีครับไปรอได้เลยครับ
Racing Car Thailand Racing Car Thailand Racing Car Thailand เป็นรายการแข่งขันที่เร้าใจเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพรางวัลชื่อเสียงเกียรติยศเรามีครบ Racing Car Thailand.